สวัสดีครับ วันนี้ผมมาต่อกันที่ Too Many Bones ตัว character พิเศษกันนะครับ วันนี้มากับตัว Ghillie นะครับ ซึ่งเป็น นายพรานนั่นเองนะครับ Ghillie เป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นค่อนข้างสนุกเนื่องจากมี skill ที่หลากหลาย แล้วก็สามารถ มีสามารถ customize อะไรได้เยอะแยะมากมายไปหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันว่าแต่ละ skill ของ Ghillie เป็นไงมั่ง Ghillie นั้น มีทั้งหมด สี่ สายคือ Trapper Ranger นะครับ Marksman แล้วก็ Zoologist นะครับ ซึ่ง อันที่ทำให้ Ghillie แตกต่างจากอันอื่นก็คือ Trapper นั่นเองเป็น skill สีแดงสามัญซึ่งก็มี Rutted Spike Woven Snare แล้วก็ Hidden Rut นะครับสามอันเนี้ยนะครับเป็น skill Trap ซึ่งจะวางไว้ก่อนที่จะเกิด Baddie Kill ซะด้วยซ้ำนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าถ้าผมมี skill นะครับสมมุติว่าเรามี หนึ่ง สอง สาม เลยนะครับ เรามาถึงเราก็จะ เลือกวางนะครับ ก่อนที่ไอตัวนี้จะเข้ามาอีกนะครับ เราเลือกวางตรงไหนก็ได้ เหมือนกับเป็นการวัดดวงนะครับ ซึ่ง ก็ จะวางตรง melee หรือ range ก็ได้นะครับสมมติผมเลือกวางอย่างนี้ จะวาง สอง อัน ในช่องเดียวกันก็ได้นะครับสามอันช่องเดียวกันก็ได้ แต่ว่าสมมุติว่าวางอย่างนี้แล้วกันนะครับ ลุ้นๆหน่อยนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ เสร็จแล้วเราจะจั่วเพราะว่าไอตัวเลนที่หนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น เขาเรียกอะไร เป็นตัวที่เก่งสุดอยู่แล้ว เพราะว่า baddie เนี่ยมันจะเริ่มจาก ตัวที่ ตัวที่แรงกว่านะครับอยู่บนแล้วก็ตัวที่อ่อนกว่าอยู่ล่าง เพราะฉะนั้นเราก็เลยเสี่ยงเป็นหนึ่งปุ๊บสมมุติว่าเปิดมาเป็นห้าปุ๊บอันนี้อ่า melee พอดีนะครับ เราก็ วางไปเลยอันนี้เจ็ดนะครับ อ่าเราก็วางไปก่อนปุ๊บ สมมติตัวที่สองมานะครับ ตัวที่สองมาสีม่วงนะครับ เป็นตัวนี้ ก็โดนกันเราวางให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อย resolve trap ทีเดียวนะครับ ตัวนี้อ่าเป็นอันที่สามนะครับอ๋อเมื่อกี้วางผิด นะครับ ก็ต้องเป็นหนึ่งอันนี้ โอเคสามอันนี้นะครับเพราะอันนี้เป็นเลขหนึ่งนะครับ โอเค พอเรา resolve เสร็จมีเต๋าลูกนี้นะครับที่วาง trap แต่ไม่มีใครโดนแต่วางไว้ก่อนไม่เป็นไรนะครับ ส่วน Ghillie ก็จะวางไว้ตรง range position นะครับก็คือวางตรงไหนก็ได้ในสี่ช่องด้านล่างนะครับอ่าเราก็เลือกวางตรงนี้เลยอ่าสมมุติวางตรงนี้นั่นอ่าวางเอียงๆนะครับ เสร็จแล้วเราค่อย resolve นะครับโดยที่เต๋าอันแรกนะครับ Rusted Spike นะครับ อันนี้ โดน True Damage เลยนะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่า จะโดนเท่าไหร่ สอง หนึ่ง หรือ สาม ซึ่งพอเสร็จปุ๊บเราค่อยทอยฟึบเข้าไป อ้าวเวิร์ดโอ้โห เป็นสวยมากได้กระดูกเราก็ เอามาวางไว้นะครับ ต่อไปเป็นไอตัวนี้นะครับ โดนเราก็ทอยฟึบกระดูกอีกทีนึง สมมุติแล้วกันสมมุติว่าโดนนะครับ สมมุติว่าได้อันนี้นะครับ อันนี้คือ นะครับ ลด ลดสองนะครับ โอเค เห็นไหม โอเค นี้ลด ตัวการทอยเต๋าสองด้วยกันนะครับ ก็ เราเอาวางไว้หลังจากนี้เป็นต้นไปเขาจะทอยเต๋า Attack ลดลงสองลูกนะครับ ส่วนลูกนี้ก็ไม่ resolve นะครับ ก็ปกติ เราก็ดูตาม Initiative ก่อน ตัวสีฟ้า Initiative สาม นะครับ อ่าเราก็วางไป สมมุติอันนี้สมมุติไปเลยนะครับ ตัวสีม่วง Initiative ห้า โอ้โหเร็วมาก แล้วก็ ตัวนี้ Initiative ห้า เหมือนกัน โอ้ทำไมไวกันจัง นะครับ รอบที่หนึ่งอย่างนี้ นะครับ ส่วน Ghillie ก็ทอยนะครับเฟิบเข้าไปหกนี่ Ghillie นี่แรงมากเพราะว่า มีห้า สอง ห้า สองหน้านะครับ เพราะฉะนั้น Ghillie จะค่อนข้างดีเลยทีเดียว มาดู skill ต่อมาของ Ghillie ก็คือ skill เลข ห้า เลข หก เลข เจ็ด ซึ่งก็คือ skill Ranger นั่นเองนะครับอ่ะเริ่มจาก skill แรกนะครับ skill นี้นะครับที่เป็นลูกศร นะครับ จะช่วยทำให้ Ghillie เนี่ยโจมตีได้มากกว่าเป้าหมายได้มากกว่า หนึ่ง ตัวในการทำ damage นะครับ ผมสมมุติว่ารอบนี้ผมจะโจมตีอ่ะผมใช้ตัวนี้นะครับเบอร์ ห้า ซึ่งก็คือ multi arrow นะครับ แล้วก็โจมตีใช้ สาม attack อ่าสมมติโจมตีใช้ สาม นะครับ เราก็ทอยก่อนนะครับอ่าสมมติเราทอย dex ห้า แต่ไม่เป็นไรเราทอยเท่านี้ไปก่อนอ่า defense ไปอันหนึ่ง นะครับอ่าที่เหลือเก็บเก็บเข้าซองกัน เดี๋ยวเราจะค่อยๆเอามาใช้นะครับ เราก็ทอยไปเกลี้ยงนะครับอ่าอันนี้ ตัว defense ก็เก็บไว้เบอร์หนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือได้ สาม damage นะครับ แล้วก็มีตัว multi arrow สองนะครับ หมายความว่า ลูกเต๋าสองลูกของเราเลขสองหมายถึงลูกเต๋าสองลูกของเราเนี่ยสามารถ assign ไปให้ ต่าง target ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าตอนเนี้ยไอตัวเนี้ยโดนสองทีก็ตายแล้วเพราะเลือดมันแค่สองอ่าเลือดมันแค่สองเพราะฉะนั้นถ้าสมมติโดยปกติแล้วถ้าสมมติเราไม่มี multi arrow เนี่ยเราทอยสามยิงเปี้ยงอีกหนึ่งเราก็เสียเปล่า แต่ในกรณีนี้เรามี multi arrow เราเราสั่งยิงตัวนี้นะครับ สมมุติเราสั่งยิงตัวนี้เปี้ยงยิงลดไปหนึ่งฟึบ แล้วก็ใช้ multi arrow นะครับ ย้อนไอ้สองอันเนี้ยไปให้ตัวนี้ยิงพิ้วไอ้ตัวนี้ก็ตายออกไปเลยอ่าอันนี้คือประโยชน์ของ multi arrow นะครับที่ใช้ instant แต่ว่าใช้เสร็จปุ๊บก็ต้อง exhaust ทิ้งออกไปเลยนะครับอ่าทีนี้อันที่สองนะครับ ที่เรา Brute Buster นะครับ ตัวนี้เป็นตัวดันนะครับ เป็นตัวดันให้ ศัตรูถอยไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยเวลาทอยเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะมีนะครับ มีลูกศรอย่างนี้นะครับ ลูกศรซ้ายขวา ลูกศร อ่าเราต้องเรียงเอาเอาเลขอยู่บนนะครับ บนล่างซ้ายขวาหมายความว่า ถ้าผมใช้ลูกเต๋าลูกนี้ ผมยิงใส่ตัวนี้ ผมสามารถขยับมันไปซ้ายไปขวาไม่ได้เพราะติดหรือไปบน ซึ่งถ้าสมมติเราขยับมันขึ้นบนเนี่ย มันมี trap อยู่ เขาจะโดน trap ทันทีอ่า trap จะเกิดผลทันที ซึ่งกรณีนี้สมมุติแล้วกัน สมมุติว่าผมใช้ลูกนี้ ยิงไปปุ๊บ มันโดน trap เราก็ทอยเต๋าไปฟืบ ทอยได้อ่าเบอร์สามตัวนี้ Hit and Run นะครับ หมายความว่า ตัว character อ่าตัว baddie level ยี่สิบ ลงมานะครับ ถ้าทอยได้นี้ก็คือเบอร์ ห้า ลงมานะครับ แล้วก็มีเบอร์ หนึ่ง ลงมานะครับ แต่ ยี่สิบ ก็คือได้ทุกตัวแล้วนะครับ รอบนี้จะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ โอ้ถือว่าเจ๋งมาก เพราะว่าไอ้ตัวนี้เป็น melee นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันเดินไม่ได้มันก็โจมตีไม่ได้นะครับ อ่า ก็เจ๋งนะครับ อ่า สมมติว่ารอบนี้โดนเข้าไปอย่างนี้ <coughs> ต่อไปนะครับ Mark Enemy นะครับ อ่า ตัวนี้ก็ง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ มันมีเครื่องหมายคูณสองอยู่นะครับ มันมีเครื่องหมายคูณสองอยู่ ทั้งหมด สี่ หน้าด้วยกัน มีกระดูกอยู่ สอง หน้านะครับ แล้วตัวนี้ เราใช้เสร็จปุ๊บนะครับ เราเอาไปวางไว้ตรง baddie อย่างนี้ปุ๊บ อย่างนี้ ใช่แล้วครับ ตามที่มันเขียนเลยก็คือรอบหน้าเนี่ย ไอตัวเนี้ยเท่าไหร่โดน damage คูณสองอ่า โดนเข้าไปนะครับ ก็ถือเป็น skill ที่แรงอันหนึ่งนะครับ หมายถึงเปิดปุ๊บแล้วให้เพื่อนยิงตามอะไรเงี้ย เพราะว่าแน่นอนตัว Ghillie เนี่ยมันมี initiative สูง มันก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ อ่ะ ต่อมาครับ จะเรียกว่าเป็น skill อ่าไม้ตายที่ผมชอบมากๆอันหนึ่งก็ได้ คือสาย Marksman นั่นเอง เบอร์ เก้าสิบ สิบเอ็ด อ่า เรามาดูกันนะครับ อันแรกคือ Pierce Arrow นะครับ อ่า ตัวนี้เด็ดมากสำหรับตัวที่ มีอ่ามี defense เยอะๆ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่า ถ้า มอนตัวนี้มีเกราะ อ่า สมมุติมีเกราะอยู่อย่างเงี้ย เราทอยอันนี้ไปนะครับทำลายเกราะได้นะครับ สมมุติว่าทอยได้เลขสามอย่างนี้นะครับ แล้วมันมีแค่สองหรือสามเงี้ยเราก็ทำลายเกราะมันทิ้งเลยนะครับ อ่า ตัวอันอื่นจะ แล้วก็ค่อยทำ damage ด้วยด้วยตัวนี้ เพราะฉะนั้น ตัวเนี้ย ที่มันดีคือ มันมีเลขค่อนข้างเยอะมากๆ อย่างเช่นมีสี่ มีห้านะครับ ต่ำสุดก็คือสอง เพราะฉะนั้นเป็น เป็นธนูทำลายเกราะอย่างแท้จริงนะครับ ตัวนี้เอาไว้สำหรับพวกที่มี defense เยอะๆ หรือว่ามี thick skin นะครับ ก็ สามารถทำให้ thick skin หมดผลได้ในหนึ่งใน turn นั้นๆนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ เป็นลูกเต๋าเบอร์ สิบ Return Fire นะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้ว Return Fire นะครับ ตัวนี้เวลาทอยเสร็จปุ๊บ เราจะเอาวางไว้อยู่ตรงช่องล็อกนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเป็นเลขหนึ่งอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นเลขหนึ่งหมายความว่าถ้ามีใครนะครับ มาโจมตี แต่ว่าต้องโจมตีแบบ non adjacent นะครับ แบบอย่างเงี้ยโจมตี ถ้าเป็นโดนโจมตีแบบประชิดอย่างเงี้ย ไอตัว return fire จะไม่มีผลนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีผลกับ baddie ที่โจมตีแบบ range เท่านั้นนะครับ โอเค ก็เวลาที่โดนโจมตีเนี่ย เราจะทอยเต๋าเหมือนตีสวนเหมือนยิงสวนตามจำนวนนี้ ซึ่งก็คือถ้าเป็นเลขสองก็คือยิงสวนสองลูกนะครับ โอ้โห ถือว่าขนาดนอก turn ยังยิงสวนได้นะครับ ยิงสวนได้เรื่อยๆ เพราะว่ามันอยู่อ่ามันอยู่ทั้ง battle เลย เพราะฉะนั้นไม่ว่าถ้าสมมติว่าศัตรูมี range หมดเนี่ย ไอตัวนี้เก็บเรียบนะครับ โอเค แล้วแล้วก็มาถึง skill ทีเด็ดนะครับของอ่าของ Ghillie เลยที่ผมว่าเป็นทีเด็ดก็คือ skill เป้า in the zone นะครับ ในเนี้ยง่ายๆเลย มันจะเหมือนเป็นลูกเต๋าหน้า หก นะครับ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยตอนโจมตีนะครับ สมมุติว่าผมโจมตีตัวนี้นะครับ เราทอยเต๋าก่อนฟึบสมมติทอยครั้งแรกได้ ห้า นะครับ ทอยครั้งแรกได้ ห้า หมายความว่าตอนเนี้ยเราโจมตีเท่าไหร่เนี่ย มันบวกหนึ่ง damage ละนะครับ สมมุติว่ารอบนี้เราโจมตีหนึ่งนะครับ ทอยได้ดาบหนึ่งแล้วก็ทอยได้อันนี้ห้านะครับ หมายความว่าตอนเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยโดนสองฮิตละ เราจะเสี่ยงทอยต่อนะครับ แล้วถ้ามันได้ ห้า หรือน้อยกว่านะครับ เราจะบวกหนึ่ง damage ไปเรื่อยๆนะครับ สมมุติว่ารอบหน้าทอยปุ๊บ เอาได้ห้าอีกอ่ะตอนนี้เป็นหนึ่งบวกสองเป็นสาม damage แล้ว เอาทอยอีก เอาได้ห้าอีก โอ้โหเฮงนะครับ เป็นสี่ damage แล้ว ทอยอีกสองนะครับ ตอนนี้เป็นบวกห้า damage แล้ว เพราะเราทอยไป ห้ารอบโดยที่มันยังไม่ไม่ได้เยอะขึ้นเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราหยุดเนี่ย ตอนนี้ก็คือห้าบวกหนึ่งคือโดนหก damage นะครับ อ่า โดนไปทีเกือบตาย ถ้าสมมติเราเสี่ยงทอยต่อนะครับ แล้วมันได้มากกว่า สอง สมมุติว่ามันได้สามปุ๊บ จบเลยโบนัสครั้งนี้ไม่มีผลนะครับ fail นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แค่หนึ่ง damage นะครับ แต่ว่าถ้าคนดวงดีเนี่ย สมมุติว่าทอย ห้า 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 แบบเมื่อกี้ ทอย ห้า ได้ สาม ครั้งเนี่ย โอ้โห เจ๋งมาก ก็บวกไปแล้วสาม damage นะครับ เราก็ทอยทอยไปเรื่อยๆ โอเค อันนี้คือ skill in the zone นะครับ ก็คือ skill ดวงนั่นเองนะครับ ยิงยิงแบบบางทีอาจจะยิงบอสทีเดียวตายนะครับ ถ้าคุณเจ๋ง เอาไว้ใช้กับพวกไอตัวนี้ดีนะครับ ก็คือพวกมอนที่มี skill break เพราะว่าเราไม่อยากเสียพวก <coughs> เต๋า attack เยอะ เพราะเวลาเต๋า attack ไปโดน break เนี่ย มันก็จะ attack ก็จะโดน exhaust ไปด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ใช้ไปแล้วนะครับ อธิบายไปแล้วถึง เก้า skill นะครับ ทีนี้เรามาดู skill ที่ เจ๋งมากๆนะครับ ก็คือ skill เรียกสัตว์นะครับของ Ghillie กันนะครับ ใน Ghillie เนี่ยจะมีสัตว์ทั้งหมด สาม ตัวที่สามารถเรียกได้นะครับ มันมีชื่อของมันคือ Talon นะครับอ่า Talon ก็คือตัวเหยี่ยวนั่นเองนะครับ ตัวที่สองนะครับ ก็คือ อ่า Growl นะครับ Growl ก็คือเป็นเสือนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ตัว Wolverine นะครับ แต่ผมชอบเรียกมันว่า Honey Badger เพราะผมชอบตัวนั้นนะครับ ชื่อ Real Yeti นะครับ มันจะมีลูกเต๋านะครับสามลูกนะครับ เบอร์ สิบสาม ก็คือเหยี่ยว สิบสี่ ก็คือเสือ แล้วก็ สิบห้า ก็คือ อ่า วูล์ฟเวอรีนนะครับอ่า เวลาเราจะเรียกมันออกมาเนี่ยเราก็ใช้หนึ่ง dex ด้วยกัน แล้วก็ทอยออกมา ซึ่ง ทอยเนี่ยสังเกตว่าแต่ละหน้าเนี่ยมันก็จะมีเลือดอะไรไม่เท่ากัน อย่างเช่น อันนี้เลือดสองโจมตีหนึ่งนะครับหรืออันนี้ นะครับ หน้านี้ก็เลือดหนึ่งโจมตีหนึ่ง นะครับอ่าเหยี่ยวส่วนใหญ่เลือดจะน้อยนะครับ เวลาเราจะใช้งานเนี่ยเราก็ทอยเต๋าฟึบ เลือดหนึ่งโจมตีหนึ่งเราก็เอา ตัว อันนี้ นะครับเลือดหนึ่งโจมตีหนึ่งโจมตีหนึ่งนี่คือโจมตี auto นะครับ เราไม่ต้องทอย แล้วเราวางจุดตรงไหนก็ได้นะครับ จะเป็นทะแยงมุมก็ได้รอบๆ Ghillie สมมติว่าทอยนี้นะครับ ตัวเนี้ยจะ take turn ต่างหากของมันก็คือตอน Ghillie turn เนี้ยเขาจะเลือกว่าจะ activate สัตว์ก่อน หรือจะ activate ตัว Ghillie ก่อนก็ได้ และที่สำคัญคือคุณสามารถมีสัตว์ได้มากกว่าหนึ่งตัวบนบอร์ดอ่าอย่างกรณีนี้ทอยปุ๊บ นะครับ ตัว Growl เนี้ย ทอยได้เลือดสามโจมตี auto สอง แต่ว่ามีสัญลักษณ์ข้างบนเป็นรูปหนึ่งหมายความว่าทุกครั้งที่ activate มันนะจะต้องเสีย dex หนึ่งด้วยอ่าเราก็มาเลยนะครับ เราก็เลือดสามนะครับ แล้วก็วางไว้นะครับ ตรงนี้อ่า ตรงนี้ นะครับ สมมติว่ารอบหน้าเนี่ย จะเป็นตัวอ่าจะเป็นตา Ghillie เราสามารถเลื่อนนี่ไปได้เลยฟึบไปแล้วก็โจมตี auto เลยหนึ่งฟึบ อ่าตัวนี้จะมีผลมากกับ break เพราะว่ามันไม่มี break ไง มันโจมตี auto เพราะฉะนั้นก็ชิวๆครับอ่า ทีนี้มันจะมีความสามารถพิเศษของแต่ละตัว ซึ่ง Talon เนี้ยจะมีความสามารถ flight หมายความว่าพอโจมตีเสร็จปุ๊บ ให้เอาเต๋า flight นะครับ เต๋าที่เป็นรูปปีกเนี่ยวาง เพราะฉะนั้นรอบหน้าเขาก็จะ untargetable ก็คือไม่สามารถตกเป็นเป้าได้นะครับ พอพอถึงรอบหน้ารอบรอบสองปุ๊บ เราก็โจมตีแล้วเอาปีกออก รอบนี้เราโดนโจมตีได้แล้วอ่าก็เป็นความสามารถของ flight ปกติ ของสิงโตนะครับเสือเสือเสือโคร่งเนี่ย จะโจมตีสองเลยแต่ว่าเราต้องเสีย dex หนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็จะทอยเต๋าได้น้อยลงหนึ่งนะครับอ่าตัวนี้เสือ ความสามารถของความสามารถของเสือก็คือ lash back นะครับจะโจมตีกับหนึ่ง damage นะครับอ่าอันนี้แต่ว่ามีข้อแม้ว่าเสือต้องรับการโจมตีโดยไม่ตายนะครับถ้าสมมติเลือดมันสามนี่ถ้าโดนโจมตีสามปุ๊บมันตายก่อนมันไม่ทันได้ lash back นะครับอ่าอันนี้คือ เหยี่ยวกับเสือต่อไปคือวูฟเวอรีนนะครับวูฟเวอรีนตัวนี้จะค่อนข้างเก่ง นะครับก็มีเลือดสามมั่งเลือดสองมั่งนะครับจะไม่มีเลือดหนึ่งนะครับ แต่ความสามารถของวูฟเวอรีนเนี่ยนะครับ ก็คือ Hardy นะครับอ่าถ้าใครรู้ๆกันก็คือในแต่ละรอบนะครับคุณสามารถลดเลือดในแต่ละ turn ของของ buddy เนี่ยสามารถลดเลือดวูฟเวอรีนได้แค่หนึ่งเท่านั้นอ่าเพราะฉะนั้นไอตัวเนี้ยเป็นตัวแท้งเลยแล้ว Ghillie คอยยิงอยู่ข้างหลังนะครับเพราะฉะนั้น วูฟเวอรีนเนี่ยจะเป็นตัวแรกๆที่ผมชอบอ่าเป็น skill แรกๆที่ต้องหยิบมันมาเลยนะครับอ่าเอาไว้มาป้องกันตัวแถม ตัวมันเองเนี่ยยังมีหนึ่ง auto attack อีกนะครับซึ่งค่อนข้างดีแล้วก็ตายยากนะครับอ่าอันนี้คือเต๋าทั้งสามลูกนะครับที่เป็นเพชรของ Ghillie นะครับทีนี้มันจะมีเต๋าพิเศษอยู่ลูกหนึ่งเป็นเต๋าลูกที่สิบหกเป็นเต๋า command อ่าเต๋า command ตัวเนี้ย จะเอาไว้ใช้นะครับ กับ ตัว สัตว์ทั้งสามจะ command ให้สัตว์มันทำอะไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอันแรกนะครับมันจะมีเขียนบอกเป็นสัญลักษณ์นะครับมุมมุมทั้งหมดว่า สัตว์อะไรใช้ได้บ้างอย่างอันนี้มีทั้งสามสัญลักษณ์นะครับอย่างอันนี้นะครับไม่มีเหยี่ยวนะครับอ่ามีแค่ตัวกราวกับริวเยตินะครับไม่มีเหยี่ยวเพราะฉะนั้นเต่าลูกนี้ถ้าไม่ถ้ามีเหยี่ยวอยู่บนสนามต่อให้ทอยเต่าลูกนี้ก็ไม่ได้อะไรอ่ะจะมีอะไรบ้างนะครับลองดู skill กันนะครับ อันแรกนะครับ Dive Bomb อ่าชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าบินลงมานะครับก็คือ เหยี่ยวนั่นเองนะครับสามารถทำสาม True Damage นะครับอ่าเราโดยเราเอาเพชรที่เป็นตัวเนี้ย adjacent to buddy นะครับสมมุติว่าอยู่นี้เราไป dive bomb ลงตรงนี้ปุ้งแล้วโดนสาม true damage ตึ้งตึ้งตึ้งอย่างนี้เลยได้นะครับอ่าถือว่าโหดมากๆนะครับกับ dive bomb นะครับอันที่สอง frenzy นะครับอ่า frenzy ก็คือเป็นรูปหน้านี้นะครับ frenzy ก็คือ ทำให้ เสืออ่าเสือหรือเหยี่ยวนะครับ take another turn ก็คือเล่นอีก turn หนึ่งทันทีนะครับอ่าเหมือนแบบบ้าคลั่งและลุยนะครับ ตัวเนี้ย สามารถวางไว้อยู่ในล็อกล็อกก่อนได้นะครับเสร็จแล้วพอจะใช้เนี่ยก็คือดึงออกแล้วก็เล่นอีกทีหนึ่งเล่นอีก turn หนึ่งทันทีเลยนะครับ ต่อมาเป็น skill ที่น่าจะคุ้นเคยนะครับได้ใช้ได้ทั้งสามตัวก็คือ bleed นั่นเองนะครับทำให้ค่อยๆเลือดออกตายไปนะครับ ต่อไปนะครับ Pounce นะครับอ่าจิกจิกอันนี้ใช้ได้กับวูล์ฟเวอรีนกับเสือนะครับ คือ skill ข่วนไม่ใช่จิกนะครับ เราสามารถวางเพชรเนี่ยลงไปในที่ไหนก็ได้นะครับ ปุ๊บพอวางเสร็จปุ๊บนะครับ ไอตัวข้างๆเนี่ย ตัวใดตัวหนึ่งจะโดนสอง True Damage นะครับ ก็โดนไปปักๆโดนไปสอง True Damage อันนี้ก็คือโหดเหมือนกันนะครับ อันนี้คือ Pounce ต่อไปอันนี้เห็นเป็นรูปขนอย่างเดียวนะครับ ใช้ได้ทั้ง สาม ตัว อันนี้คือ Sacrifice นะครับ ก็คือเหมือนพุ่งชนแหละ พอพุ่งชนปุ๊บ ให้เราเอาเต๋า stun เนี้ยไปติด เพราะฉะนั้นศัตรูก็จะเดินหรือเสีย turn นี้ไปเลยนะครับ เหมือนเราพุ่งชนฮาราคิรีนะครับ เป็นสัตว์ของเราเราก็จะร้องไห้หน่อยนะครับ ต่อไปนะครับหอนครับ growl นะครับ เป็น skill growl ใช้ได้เฉพาะเสือกับวูล์ฟเวอรีนนะครับ ก็คือเราจะเอา Terrify นะครับอ่า Terrify Effect เนี้ยวางไว้นะครับ หลังจากนั้นไอ้ตัวเนี้ยจะไม่สามารถ target target ตัวเราได้นะครับ เหมือนกับมันกลัวเรา มันก็ต้อง target ตัวอื่นนะครับ ถ้าเล่น หลายๆ Gearloc หน่อยก็คือเราเราโจมตีปุ้งเข้าไปมันกลัวเรา มันก็ต้องไป attack ตัวอื่น อย่างกรณีนี้คือมันบังคับต้อง attack เพชรเราเท่านั้นอ่าถ้าเพชรเราเป็นเหยี่ยวบินหนีขึ้นรอบนี้มันก็ไม่มีตัว attack มันก็คล้ายๆกับ stun ก็คือผ่านไปเลยทันทีนะครับอ่าอันนี้ก็เป็น skill ที่เจ๋งอีกอันหนึ่ง ต่อไปเหลืออีก สาม ลูกนะครับ สาม ลูกเนี้ย จะเป็น consumable นะครับอ่าเริ่มจากเอาเบอร์ แปด ก่อนแล้วกันตัวนี้ง่ายสุดนะครับ Camo นะครับ Camo ตัวเนี้ย เวลาทอยอ่าอันนี้บวกลบหนึ่งนะครับอ่า อันนี้บวกลบสอง เราสามารถอ่า บวกลบตอนทำ บี คิว อะครับอ่าตอนเราคำนวณว่าเฮ้ยจำนวนวันเท่าไหร่ คูณ Gear Lock สมมุติได้ สิบ เราใส่ ลบสองไปให้เหลือ แปด อย่างเงี้ยก็ทำได้นะครับ หรือถ้าสมมุติมันได้ เก้า เราไม่อยากโดน หนึ่ง ล้อมหลายๆตัวเราก็ใส่ให้เป็น สิบ ก็เป็น ห้า สองตัวอะไรเงี้ยทำได้ อันนี้คือ Camo นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เรียกว่า Bait นะครับ Bait ก็คือตัวนี้เป็นรูปเนื้อนะครับ อ่าเราสามารถ reroll เต๋า พวกเพชรทั้ง สาม ตัวเนี่ยตัวใดตัวหนึ่งได้นะครับอ่าตัวนี้เวลาเราทอยเสร็จปุ๊บ ให้เราวางไว้ที่ล็อกนะครับ เสร็จแล้วถ้าสมมุติเราต้องการจะ reroll เนี่ย ให้เราปรับนะครับ อย่างไอ้กรณีนี้ก็คือ reroll ได้ สอง ครั้ง ถ้าสมมุติเรา reroll ไปแล้วครั้งนึงก็ปรับเป็น หนึ่ง ถ้า reroll อีกทีมก็กลับแล้วก็หายไปเลยนะครับอ่าอันนี้คืออ่า bait นั่นเองนะครับ ต่อมาอันสุดท้ายครับ Extra Mech Leg นะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ว่ามีกระดูกเยอะมากๆ มีถึง สี่ เลยด้วยกัน เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เราใช้เอฟเฟกของ Backup Plan ได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็จะบอกว่า Backup Plan ของ Ghillie ก็เจ๋งไม่แพ้กันนะครับ เรามาดู Backup Plan ของ Ghillie กันครับ เริ่มจากอันแรกคือ Switch Target ตัวนี้นะครับ Switch Target จริงๆกับ Split Target เนี่ยต่างกันนิดเดียวตรงที่ Switch Target เนี่ยสมมุติว่าเราตั้งใจจะโจมตีตัวนี้อ่าตั้งใจโจมตีตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราทอยเต๋าปุ๊บเฮ้ยมันได้เยอะกว่าเดิมอ่ะเออสมมติตอนแรกตั้งใจโจมตีตัวนี้เราบอกเฮ้ยมันได้เยอะกว่าเดิมอ่ะไอตัวนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยเราสามารถ exhaust อ่าหรือใช้ backup plan ตัวแรกนะครับ switch target เพื่อเปลี่ยนเป้าหมายได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอันที่สองเนี่ยเราเราเปลี่ยนหลังจากที่เรา apply ไปแล้วได้นะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าจะคล้ายๆกับตัวสกิลที่ ห้า multi arrow อย่างเช่นเราบอกว่าเฮ้ยเรายิงตัวนี้ สาม แล้วเราใช้กระดูก สมมติมีกระดูกอยู่ สอง เราขอ split target ใช้ตัวนี้อีก สองทำอย่างนี้ได้นะครับ จะต่างกันนิดนึงตรงที่อันแรกนะครับ switch เราต้องเปลี่ยนในขณะที่ยังไม่ได้ยิงเลย แต่ว่า split เนี่ยเรายิงไปแล้วเราสามารถเปลี่ยนเป้าหมายได้อ่าส่วนกระดูก สาม อันนะครับ backup plan อันที่ สาม ก็น่าจะคุ้นเคยกันก็คือ Fortunate Discovery นะครับ ก็คือเลือกเอา consumable die หนึ่ง อันนะครับ อันไหนก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ อันที่ สี่ นะครับ Lure Away นะครับ เราสามารถเอาตัว Baddie ที่เป็นเลข ห้า แบบนี้นะครับ เอากลับไปที่นะครับ bottom of บี คิว สมมุติว่ามี บี คิว อยู่อย่างนี้นะครับ เอาวางไว้อยู่ด้านใต้สุดเลย เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าอุ้ยตอนนี้เราสู้ไม่ได้ เราก็แบบเฮ้ยเหมือนล่อให้มันไปทางอื่นก่อน เดี๋ยวเราแบบทำอย่างอื่นฆ่าตัวอื่นเสร็จแล้วเดี๋ยวให้มันค่อยเข้ามาทีหลังนะครับอ่าต่อไปสกิลสุดยอดของ Backup Plan ครับ ก็คือ Broadhead นั่นเองนะครับ เหมือนจะยิงยิงธนูแบบลูกใหญ่ยิงทีห้า damage นะครับ ก็คือแทบตายเลยนะครับ อันนี้คือข้อดีของตัวสกิลอันที่ ห้า ส่วน Innate เนี่ยนะครับของ Ghillie เนี่ยสำหรับผมดูแล้วไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็คือสามารถดู Active Stack นะครับอ่าดูได้สมมุติว่ามีตรงนี้นะครับ สมมุติสมมุติว่ามีมี Active Stack อยู่ตรงนี้นะครับที่ที่เราจะเอาเข้ามาเนี่ยเราสามารถเลือกดูได้ปุ๊บฮะไม่ชอบเอาไปไว้ล่างสุดอย่างเงี้ยทำได้นะครับ อันนี้คือ innate ability นะครับของ Ghillie นะครับ ก่อนที่จะต่อสู้คุณสามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ before battle แต่ถ้าเป็น innate innate บวกหนึ่งเนี่ยคุณจะสามารถดูได้ สอง ตัวเลยนะครับ ซึ่งถามว่าดีไหม ถ้าช่วงแรกๆอาจจะดีแต่ช่วงหลังๆผมว่าความสามารถนี้ก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วความสามารถ innate ability ของ Ghillie ก็เฉยๆแต่ว่ามีก็ดีกว่าไม่มีนะครับเพราะจริงๆแล้ว Ghillie มันค่อนข้างเก่งอยู่แล้วในตัวนะครับด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับส่วนใหญ่ Ghillie จะไม่ค่อยมี defense นะครับ defense ศูนย์เราไม่ไม่ต้องอัพเยอะนะครับเพราะว่าเราก็มาหยิบสัตว์ ดีกว่าเพราะว่าสัตว์เนี่ยมันเหมือนมันรับ damage ให้เราได้อย่างน้อยหนึ่งหรือสองเนี่ยก็เหมือนกับเพิ่ม defense แถมมันยังโจมตีได้เพราะฉะนั้นสำหรับผม defense Ghillie ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ตัวที่จำเป็นสำหรับ Ghillie ก็คือ Attack กับ Dex นั่นเองนะครับก็ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบใจนะครับแล้วก็ได้ไปลองเล่น Ghillie กันเป็น character ที่ สนุกมากๆสำหรับผมที่ได้ทดลองวาง trap ได้ return fire ผลักเข้าไปที่นู่นที่นี่นะครับหรือว่า summon ตัว เพชรออกมาเพื่อเล่นนะครับเป็น เล่นโซโล่ก็เจ๋งเล่นคู่กับคนอื่นก็ดีนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ฝากติดตามรีวิวของเราด้วยนะคะ ทุกวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามของเราสำหรับวิดีโอล่าสุดติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ